นักเลงตอน2หลังจากที่กับป้อมการหนีออกจากบ้านพ่อแม่กับอ้ายทั้งสองก็อยู่สนุกสุขสบายพอได้กินข้าวอิ่มในทุกๆวันบ่ต้องมีไผมาแย่งชิงอาหารแซ่บๆของพวกเขา
ว้าวตั้งแต่มากามันไปอยู่วัดชีวิตของพวกเฮาก็ดีขึ้นอย่างท่านตาเห็นอีหลีเนาะครับเนาะข้าวก็มีกินของกินแซ่บๆมีกินบ่ค่อยหิวปานใดเลย
แมนอยากกินหยังก็ได้กินสบาย บ่ต้องระแวงว่าตอนไก่จะหมดไปอีกแล้ว
สำบ่นำยังบ่ต้องไปลีกินข้าวในห้องน้ำอีก
คักของมึงที่เนาะอยากกินหยังก็ได้กินแต่สิเว้าไปแล้วก็คิดฮอดลูกชายว่า
จิคิดฮอดมันหลายแม่จะน้อยมันก็กลับมาดอกเลขที่ออกได้แก่เลขที่ออกแล้ว 779723
779723ได้ซื้ออยู่บ่ผัว
ก็ได้ซุ่มเลขน้ำเขาอยู่อาเบิงแน่คอยตามั่วแนมบ่เห็น
ถือเลขน้ำเขาในแม่เนาะ
ฮะ
ฮะ ถือบ่ครับแม่
พวกเฮาถือเลขแล้ว
เย้
แม่อีหลีที่นี่
พวกเฮาสิรวยแล้ว
ตึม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 เยอะ
ทุบตู้เย็นทุบหม้อหุงข้าวทิมอันใดเก่าทุบซื้อใหม่หมด
อยู่ซื่อๆก็รวยแล้วเว้ย
นั่นแหละครับหลังจากที่พวกเขาถือเลขแม่ก็ได้ซื้อตู้เย็นพร้อมอาหารเต็มตู้ทั้งหมดนั่นก็มีแต่อาหารแซ่บๆถืกปากลูกชายของพวกเขาทั้งสองคนมากเป็นอย่างชีวิตมันคือดีจังส
ฟินกิว่านี้บ่มีอีกแล้วเฮ้อ
ซัมบ่หนำแม่ยังได้ซื้อหมามาเลี้ยงเขาหักมันหลายครับแทบจะเอิ่นว่าเป็นลูกของเขาเลยก็ว่าได้
สิตั้งชื่อลูกคนใหม่ของเฮาว่าจังไดผัว
มากับโกเด้อเพราะว่านามันคือกับแก
โอ้ยเจ้าก็จังแม่นเว้าบาปลูกข่อยหลายเนาะลูกหลานเนาะ
แม่น
อันนี้แม่ซื้อทองให้5 บาทเด้อลูกเด้อ
ระวังคนแปลกหน้าเด้อลูกเด้อบางที่เขาเอาขนมมาหลอกก็จะไปน้ำเขา
เห็นรถตู้ละแล่นเข้าเฮือนโลดสมัยนี้นะย่านแก๊งรถตู้มิจฉาชีพมันหลายเห็นหมาอวบๆเนี่ยบ่ได้มันลักไปต้มซั่วโลด
ควม อย่างมาตั้งไกล หิวก็หิวอยู่เฮือนจะมีของกินอยู่บ่เนาะ หืม อ้าว เอ๊ กูเข้าเฮือนผิดบ่วะคือรู้สึกมีเกตขึ้นมาหน่อยหนึ่งไว้ บ่ได้มาเฮือนเหิงและพัฒนาขึ้นว่า อ๋อมีตัวยันอีกด้วย อู้ของกินทั้งนั้นเลย สวรรค์ของกระป๋อมกา เจ็บลิ้น อ้ออิ่มขนาดเว้ย
เดินไปเดินมาแล้วก็หิวข้าวอยู่ซื่อๆบ่เศร้าหิวข้าวอีกละ
ย่ามน้องมาถามว่ารับอะไรดีคะ
ฮา มาก้า
มันมาตอนไหนเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอาหารสุกอาหารแห้งขนมขบเคี้ยวของข้าบ่ปลอดภัยแล้วรีบขนไปไว้ที่ต้นมะขามแล้วเขา
ก่อนที่มึงจะเว้าคำนั้นก่อนอื่นหมดกูว่ามึงไขตู้เย็นเบิ่งก่อนเบิ่งลักษณะท่าทางเบิ่งแล้วเป็นไปได้ที่อาหารของเขาจะถูกจับตัวไป
เฮ้ย ไม่มันต้องบ่เป็นจังสั้น
คันสั้นก็พามาเบิ่งเถอะ
เฮ้ยตื่นเต้นอีหลีว่ะ เขากินหมดแล้ว
ขนมแหนบกู
โอ้ไม่นะพิซซ่าเบคอนหมกฮวกอมกบจี้แคเอ้ย อ้าวเป็นหยังล่ะลูกหา เนี่ย มันมาแล้วพ่อ
อีหยังมาแล้วจังไหน อ้าวคือมาไวแท้
โอ้ยสงสัยวัดก็เอาบ่ได้สภาพนี่
มันเล่นกินอาหารเมื่อตู่เลยผมบ่ยอมได้แบบนี้ครับผมหมายอาณาเขตชั้นเทิงผมไว้แล้วบอกอยู่ว่านี่ของข่อยไผแต่คือตายผมบ่ยอมอีแม่ผมบ่ยอม
ผมก็
ผมก็คือกันสั่นลุ่มผมก็จ้องไว้แล้วอีแม่เสียจังใดก็เขียวเฮ็ดผมรับไม่ได้
เฮ้ย ไอ้ก้าเอ้ยมาปั๊มมันก็สั่งเรื่องเลย เอาละเอาละเอาละพ่อ
เอาอีสังของมึงเอาเงินไปซื้อของกินให้มันใหม่เถอะนั่นแหละครับเมื่อกล้ากลับมาของกินก็หมดตู้เลยพวกเขาอุตส่าห์ดีใจแล้วแท้ๆว่าจะได้อยู่ดีกินดีบ่มีไผมาก่อกวนแต่สุดท้ายผันก็สลายพอกล้ากลับมาแถมยังกินดูขึ้นกว่าเดิม เมื่อแก้ไขปัญหาของกระป๋อมกาบ่ได้พ่อแม่จึงตัดสินใจว่าต้องซื้อของมาหลายๆใส่ในตู้ในทุกๆวันเพื่อหวังว่ากระป๋อมกานั้นจะเบื่ออาหารกลับมากินเหมือนคนปกติแต่ในทุกๆวันที่พ่อแม่ได้มาเปิดเบิ่งตู้เย็นของในตู้ก็บ่เคยเหลือ
ขนมหมู
อิ่ม
เฮ้ยเอาจังไดดีละผัวซื้อของกินไว้ตู้ทุกมื้อก็บ่เคยตกมาถึงเฮาเลยมาเฮาก็บ่ได้กินข้าวหลายวันแล้ว เงินก็หมด
เฮ้อกุ้มใจขันสั้นก็ปล่อยให้แล้วแต่เว้นแต่กรรมก็แล้วกันคอยว่าอาการแบบนี้มันคงจะรักษาบ่ได้แล้วทำใจสาเมีย พ่อแม่จมท้อกับการที่เห็นกระป๋อมก้าเป็นแบบนั้นเขาจนปัญญาที่จะเฮ็ดอีหยังอีกแล้วจึงต้องปล่อยปะให้เป็นตามธรรมชาติและแต่เว้นแต่กรรมมันจะพาไป เช้าวันถัดไปกระป๋อมก้าได้เข้ามาหาของกินอยู่ในตู้เย็นอีกครั้งเพื่อหวังว่าจะมีอาหารเหมือนทุกๆวัน อ้าว มื้อนี้ก็บ่มีของกินในตู้เลยแม่นไผมากินเหมิดก่อนกูวะ จังแม่นหิวอีหลีวะ เฮ้อของโปรด เฮ้กับโก
ไปไสแล้วลูก
กับโกเอ้ย
แม่สิเกื้อเขาแล้วนี่ฮะ
เฮ้อ
กับโกลูกแม่
กับโกลูกพ่อ กูตาย หา พ่อแม่เป็นอีหยังนะ
เฮ้ยเสียงเอียงวะ
หา
พ่อแม่ตายแล้ว
โอ้ไม่นะ
มันเป็นไปได้จังได มึงเฮ็ดหยังอีพ่ออีแม่หากา
มึงเฮ็ดอีหยังมากา ผมกินมากับโก
เฮ้ย หมักซาดซัวมึงเฮ็ดให้อีพ่ออีแม่ต้องต้อมใจ มึงมันแล้วมากมึงเฮ็ดจังซั่นได้จังได
ตีมันให้แห้งโลด
มึงเป็นอีหยังหา
ข่อยมันบ่ดีข่อยมันชั่วข่อยบ่อยู่แล้ว
เออหนีไปโลด
หนีไปแล้วบ่ต้องกลับมา
มังน้องชายเลวเอ้ย
นั่นแหละครับพี่ชายทั้งสองคนโมโหมากเพราะกระป๋อมกานั่นเป็นต้นเหตุให้ได้พ่อแม่ต้องต้อมใจพวกเขาจึงด่าว่าและลงโทษน้องโดยการใส่ไม้คมแผกสะกิดให้ระคายเคือง
ข่อยมันบ่ดี ข่อยมันโลภมากข่อยจะบ่กลับบ้านอีกแล้ว
เฮ้ยกดแฮนซัม มึงว่าเฮาเฮ็ดเกินไปบ่หวะ
บ่เกินไปดอกมากามันสมควรโดนแบบนั้นเฮาทำถึกแล้วบ่ต้องไปคิดมาก
ปล่อยมันไปแบบนั้นมันสิบ่ไปก่อกวนคนอื่นบ่ ข่อยว่าบ่เฮาพากันออกไปตามหามันเถอะ ก้า กลับบ้านเฮาเถอะอ้ายมาตามหาเจ้า
กาเอ้ยสองไอ้น้องออกตามหากระป้อมกาเพราะย่านกระป้อมกาออกไปก่อความวุ่นวายให้แก่คนอื่นเมื่อตามหาบ่เห็นพวกเขาจึงติดป้ายตามหาเพื่อคนอื่นเห็นและแจ้งเบาะแสแก่เขา
หวังว่ามันจะกลับเพื่อนเองนะ
บ่โดนมันก็กลับมาเองดอกบานมันเศร้าเครียด
เป็นแบบนั้นก็ดีแล้ว
ทุยเด้อมีแต่แนวบ่แซ่บเว้ย จะหาหยังกินดีวะ
ก้ากำลังหิวโหยและทันใดนั้นเองเขาก็ได้แนมเห็นร้านร้านหนึ่งที่ขายหมังไม้สดและผักกะหล่ำปีมันจึงเฮ็ดให้เขาอยากกินของสิ่งนั้น
โอ้ หมากไม้สดทั้งนั้นเลยว้าวเสร็จกาแน่นอน <laughs> อยู่ร้านบ่มีคนเหมาะแก่การปล้นเป็นอย่างมาก ว้าวมันพลังค่ายเด่น บ่มีคนสำเว้ย
หยุด ยกมือขึ้น ถ้าเอ็งไม่อยากตายบ่สันโดนยิงตับแตกแน่
อย่าเด้อครับอย่าเฮ็ดผมเด้อ
ดีห้ามตุกติกโตฮู้บ่ว่าโตกำลังเฮ็ดผิด
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้
บ่ฮู้กูสิยิงตับมึงแตกใด
ผมหิวมากครับผมหนีออกจากบ้านมาปล่อยผมไปเถอะครับ
สันไปเถอะฮัลโหล191แจ้งเหตุค่ะ
ครับมีหยังให้ผมรับใช้มีหยังให้ผมรับใช้
มีโจรปุ้นหมากไม้
โอ้ปุ่นวงไม่ตีปุ่นวงไม่ตีโทษร้ายแรงเด้อครับเด้อติดคุก1 เดือนปรับ200หรือทั้งจำทั้งปรับเด้อครับเด้อ
มีบ่
ผมบ่มีเงิน
บ่มีเงินก็ไปหลินอยู่ฮ่องกง
มา
อามังนี่มันห้องหาสแต็กเนี่ยมันบ่เคยเข้าคุกบ่โตติดคดีหยังมาหมอ
ลักหมากไหม
เอาคือหลักได้ปัญญาอ่อนแท้
ว่าจะสิยังมีเรื่องบ่
เล่นแล้ว
อยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรอย่าเป็นศัตรู
แล้วโตเด้ติดคดีหยัง
หลอกชาวบ้านว่าเป็นหมอดูหมอผีแก่ซ่อง
โอ้คือหมื่นม่อนแท้น้อ
<laughs> คดีกระจอกกูนี่นักฆ่าฆ่าอย่างเดียวพวกมึงระวังตัวไว้
ฆ่าหยังได้ครับ
ฆ่าหลายศพแล้ว ค้าของชำฮะ
เออ
ก็เล่นมุกไปเปื่อยแต่เว้ย มีดย่านนี่เห็นรอยสักนี้ไหมแบงค์วงแมว
ท่อ
เฮ้ย
กับมุก
เมื่ออยู่ในคุกได้หลายวันกระปอมก้ากระสู้ผอมเห็นแต่สิกแพ้พอกินข้าวบ่อิ่ม
ว่า
อันนี้ที่รักกินซะ อยู่ในคุกก็มีผู้สาวเฮ็ดกินให้เว้ยสบาย
พ่อครับแม่ครับ กระป๋อมกาคิดฮอดคิดฮอดพ่อแม่ช่วยลูกออกไปแน่ลูกบ่อยากอยู่ในนี้
1 เดือนผ่านไปก็ถึงเวลาแล้วที่กระป๋อมก้าจะได้ออกแต่คุกกระป๋อมก้าเขาออกมาพร้อมหุ่นห้อยที่เซ็กซี่เพราะบ่ได้กินข้าวมาหลายวัน
เชิญออกไปได้เด้อครับ
เฮ้อนั่งอยู่ซื่อๆก็หิวข้าวว่าเงินก็บ่มีที่พักก็บ่มีตอนนี้หิวมาก
ว้ายผู้บ่าวหุ่นเพียวเซ็กซี่ขนาดมีแพทย์ละไป
บ่มีเลยครับพัดลมอยู่เฮือนก็เพแล้ว
โอ้ยข้าจันมาเป็นแพทย์เจบ่เดี๋ยวเจเลี้ยงเอง
อ๋อไปครับนั่นแหละครับเจ้คนนี้เป็นมหาเศรษฐีมีฮอตบริการส่วนโตมาหลงมากระปอมก้าพอหุ่นห้อยอันเซ็กซี่ของเขา กระปอมก้าเหมือนกับตกทั้งข้าวสารพอตั้งแต่ออกแต่คุกมาชีวิตเขาก็ดีดีได้กินทุกอย่างที่ตนอยากกินบ่ว่าจะเป็นไก่ไข่แข่เขาก็ได้กินตามต้องการ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะที่รัก
เอามาทั้งโลตัสเลยจ้า
ได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
กระปอมก้าและเจคนงามเมื่อพวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้1 ปีเขาก็กินสู่อย่างจนบ้านของเจคนนั้นก็เหลือเพียงครึ่งหนึ่ง
นี่ไอ้ก้า ทำไมไม่หุ่นดีเหมือนเมื่อก่อนล่ะทำไมไม่รักษาหุ่นเลยปล่อยให้ตัวเองอ้วนได้ขนาดนี้
ก็
เฮาเลิกกันเถอะ ผู้บ่าวเฮงซวย
โดนปานนี้แล้วก็ยังบ่ทันกลับมาสิเฮ็ดจังใดดีเนาะมันคงบ่กลับมาแล้วล่ะถ้ามันสิมามันก็มาแต่เหิงแล้ว
นั่นตี
อ้าวกามาจะได้เมื่อจังไดล่ะ
ไปกะย่างมากะย่าง
เอาแล้วเป็นจะได้ขึ้นลำไห้มาล่ะบัดที่นี่
เจอึงเขาทิมกูไปแล้วเพราะว่ากูบ่ฮักษาหุ่น กูรับบ่ได้
โอ้ยไผวะเจอึง
สงสัยมันสิอกหักมา
น่าจะเป็นแบบนั้น
ที่หักกลับมาได้บ่ กลับมาหาแน่ได้บ่ กาจะหักษาหุ่นกาจะมีสิทธิ์แฟก
สงสัยเขาสิถิ่มมันหย่อนหุ่น
กาจะบ่เฮ็ดให้ตัวเองเป็นคือเก่าอีกแล้ว
ก็เป็นตาอีตนอยู่ว่ะ
สิเฮ็ดจังไดจึงสิช่วยมันได้ล่ะนี่
ไปกับข่อย
ไปไส แฮนซัมและกระปอมก้าเห็นน้องกลับมาด้วยความโศกเศร้าพอถือแพนทิมพวกเขาจึงไปถามปัญหาจากครูบาว่าควรแก้จังใด ท่านครูบาครับน้องชายของผมมันอกหักด้วยสาเหตุที่ว่า
กินดูเกินไปหุ่นห้อยจึงอวบอิ่ม
มีน้ำมีนวลบ่มีซิกแพคคือแต่เก่า
ครูบาสิมีวิธีแนะนำให้มันไปปรับปรุงโตอยู่บ่ครับ
ถ้าโยมอยากช่วยน้องชายของโยมโยมต้องฮู้จักปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดและเหตุดับเสียก่อนเพื่อหยังล่ะครับ หูเหตุเกิดเหตุดับแล้วมันช่วยอีหยังทุกคนมีสัมผัสทางหูตาจมูกกายและใจ เขาเรียกว่าสลายตนะเมื่อมีสลายตนะก็ย่อมมีผัสสะก็คือสัมผัสทั้งห้าที่เรามีอยู่นี่เมื่อผัสสะกระทบแล้วก็เกิดเวทนาความพอใจไม่พอใจเมื่อมีเวทนาความพอใจตัณหาความอยากย่อมมีเมื่อความอยากเกิดขึ้นอุปทานความยึดมั่นจึงเกิดขึ้น
แล้วจังไดต่อครับหลวงตาพูดแล้วได้อีสัง
เธอชอบอาหารเพราะเหตุใด เพราะว่าเพราะพอใจในสิ่งนั้นนั่นแหละที่เขาเอิ่นว่าเวทนาแล้วก่อนโยมจะชอบต้องพันอะไรก่อน
ผมเห็นหน้าตามันน่ากินและกินก็หอมมาผมก็เลยอยากครับ
นั่นแหละผัสสะเมื่อโยมหูจังสี่แล้วโยมก็แค่ทำสิ่งที่หูตาจมูกปากบ่ชอบแค่นี้น้องของโยมก็จะกินได้ไม่มากแล้วเพราะเวทนาตัณหาบ่เกิด ว่า
ใช่เพียงแค่เฮานำอาหารที่มันบ่มักให้มันกินมันก็จะกินได้บ่หลาย
นั่นแหละใช่แต่กี้อีแม่เฮ็ดข้าวแปะปลาดุกให้กินแต่กูก็กินได้สองคำเพราะว่ามันข้าวนั่นแหละโยมคือปฏิจจสมุปบาทรู้แล้วก็จงศึกษาให้ครบด้วยนะอาตมาก็ศึกษาใน YouTube ก่อนที่อาตมาจะมาบวชมันมีประโยชน์ต่อชีวิตมากพอหูวิธีแก้ไขที่เหตุถ้าอาตมาบ่หูสิ่งนี้อาตมาก็บ่สามารถบรรลุธรรมได้ครับ
ครับ สาธุ
สาธุครับอ้ายทั้งสองเมื่อหูวิธีแก้ไขที่เหตุเขาจึงนำสิ่งที่น้องของเขานั่นบ่มักนั่นก็คือผักมาให้น้องชายของเขากินเพื่อหวังว่าเขาจะกินอาหารได้หน่อยลงเล่นเลยหมอ
กล้าสินอนโศกเศร้าอยู่ในเฮ็ดสังมามากินข้าวนี่
ใส่ ทุย บ่เป็นตาสแตก
ได้ผลจริงๆด้วยปฏิจจสมุปบาทช่วยเฮาได้
บาดนี้ละมึงมากล้ามึงสิกินดูอีกบ่เตรียมตัวเซ็กซี่ได้เลยกล้ากินอาหารที่อ้ายนำไปให้นิดเดียวอ้ายสองคนเห็นดังนั้นจึงนำอาหารที่กล้าบ่มักนั่นก็คือผักมาให้กล้ากินในทุกๆวันกล้าก็กินบ้างบ่กินบ้างจนเวลาผ่านไปได้ระยะหนึ่งเท่านั้นแหละครับหุ่นห้อยของกล้าก็กลับมาเซ็กซี่เช่นเคย
เอามากาคนเดิมไปใส่หวา
ว่าข้อยก็หาบ่เห็นเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขามาได้ครับ
เมื่อวานนี่ข่อยเห็นเจ้าย่างมาอืออยู่หน้าบ้านรอแห้งข่อยมักเลยมาสู่ขอเจ้าเจ้าสิตกลงบ่
ข้าก็เป็นคนใจง่ายซะด้วยตกลง
ไปอยู่เฮือนข่อย
ป้า
เอา
แบบนี้
ไปกับเขาไว้แท้มาใจง่ายจ้ะเว้ย อ้าวก้าเป็นจะไรอีก
ข่อยไปจับงัวจับหมูเขากินเขาว่าเขาบ่รักษาตัวเองและโสทิมข่อย โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่
กูว่าถ้าตัวเขาเองยังบ่อยากเปลี่ยนตัวเองอื่นคือสิเปลี่ยนเขาบ่ได้ดอกว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นคือเก่า
นั่นติจนปัญญาเลยกู กระป้อมกล้าเสียใจมากเพราะนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาอกหักเนื่องจากตอนที่ไปอยู่น้ำผู้สาวเขาก็ปล่อยตัวเองให้เป็นแบบเดิมเพราะโตเขาเองยังลาบ่ได้กา ลุกมากินเขาไว้
บ่ข้อยบ่กินข้อยสิอยู่จักสิให้มันตายไปโลด
โอ้ยนะ
เสียวจังใดกับมันดีวะ ขอแสดงความอ่อนเพลียละเหียใจนำเด้อครับเด้อคุณเป็นนักหวานและยาสุดจะทนอยู่ได้บ่เกิน 3 เดือนกับอีก3
30 ปี
ชั่วโมง ก็บ่ต้องเสียใจดอกเนาะตายมื้อนี้กับ20 ปีข้างหน้าก็คือเก่าบ่ต้องซีเรียส
กล้าเข้มแข็งกล้า
กล้าเข้มแข็งบางที่อาจจะมีวิธีช่วยก็ได้
ลองลดอาหารลงมาเบิงลองกินแต่แนวที่ดีสิกล้า
บ่มีประโยชน์ดอกสิ่งนั้นมันช่วยหยังบ่ได้
เอาจังไดดีล่ะ
ไปถามกูบ้ากันเถอะ
ไปเฮ็ดสังสั่งจ้องซาลาบ่
คันยังเหลือก็สิจ้องอยู่
เออไปกันเถอะ
ถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้ออาจไปจ้องศาลาก่อน
อ้าว กลับไปเอาคูบ้ามาก็ได้
เดี๋ยวค่อยมาเด้อ อีหยังน้อยหนึ่งก็สอคูบ้าตลอดเนาะ โยมบ่ต้องเศร้าเลยทุกคนต้องตายบ่มีไผหนีพ้นความตาย นี่อาตมาให้ตำราย้อนไว้เอาไปปฏิบัติเลยแล้วเจ้าจะกลับมาเป็นดังเดิม
ฮะจริงหรือครูบ้าขอบคุณมากครับ
นั่นแหละครับกาป่วยเป็นนักหวานเขาเศร้ามากแต่เมื่อได้เจอกับตำราย้อนวัยของครูบาเขาก็นำมาปฏิบัติเพื่อหวังว่าตนนั้นจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมและในตำรานั้นก็จะบอกวิธีปฏิบัติแก่เขาโดยการออกกำลังกายซึ่งเป็นสิ่งที่เขาบ่เคยเห็นจักเถื่อและการกินผักสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงบ่อยากกินและวันนี้เขากลับมากินมันโดยตัวเองได้แล้ว
ผักออร์แกนิกก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
และเมื่อได้กินของดีๆเขาก็จะกินเหมือนคนปกติเพื่อแบ่งให้คนอื่นได้กินน้ำกินด้วยบ่มีความโลภ โอ้โห นักหวานหายไป
ฮ่า
สามารถอยู่ได้ด้วยบ่มีกำหนด
ฮ่ากูหลอดตายแล้ว
เย็ดกาบ่ตายแล้ว
สุดยอดไปเลย
บ่น่าเชื่อเนาะครับเนาะแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วกระปอมก้าหายกลับมาเป็นปกติและเมื่อเป็นดังนั้นกระปอมก้าจึงไปขอบคุณหลวงตาที่ให้หนังสือวิเศษแก่เขาขอบคุณครูบ้ามากถ้าบ่ได้ตำราย้อนไว้ป่านนี้ผมคงตายไปแล้วผมขอกราบครูบ้าอย่างซึ้งใจและอีกอย่างผมขอโทษที่เคยเฮ็ดผิดในตอนที่อยู่วัดนี้บ่ว่าจะเป็นการแย่งอาหารพระกินหมาแมวตัวเป็นๆแถมยังกินข้าวผีผมสำนึกเลยจะบ่เฮ็ดสิ่งนั้นอีกต่อไป สำนึกก็ดีแล้วเพราะการรักษาศีลบ่ฆ่าสัตว์นั้นเป็นการให้ชีวิตโดยบ่มีประมาณ และอีกอย่างเรื่องหนังสือนั่นที่จริงแล้วเป็นเพราะตัวเจ้าเองที่สร้างเหตุถูกต้องจึงกลับมาดีเองและหนังสือนั่นก็เป็นเพียงวิธีไปถึงบ่ได้เป็นสิ่งวิเศษแต่อย่างใดอ๋อเป็นจักสั้นนั่นเองแต่ก่อนผมทำตามใจตัวเองตลอดก็เลยมีโทษจากสิ่งนั้นตามมาและตอนนี้ผมปฏิบัติตัวเองใหม่เห็นโทษจากสิ่งที่เหตุผิดพลาดและปฏิบัติแนวทางที่ถูกต้องเพียงเท่านี้ชีวิตผมก็ดีขึ้นแล้วใช่
ไอ้กา ไอ้กามาหาน้องแม่
หากได้ก็
ขอเป็นเมียได้บ่
Love you
มาเป็นผัวฉันเถอะฉันมักคุณมาก
เฮ้อไร้สาระกาจะบ่สนแล้วไปกินผักและออกกำลังกายกันเถอะ
ไป
ถาขอกรเด้อผู้สาว
ตาคอยน้ำแน่ตาคอยน้ำแน่